เดี๋ยวเราเอาตรงคือความจริงอ่ะเขาต้องทำให้ official ก่อนนี้เว้ยคือ
ไม่เว้ยเขาพูดจาไม่สวยเว้ยในเมื่อแบบเออเราไม่รู้แล้วมาพูดว่าอ่ะทำไมคนอื่นรู้อ่ะพวกกูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยพูดพูดแบบนี้คือแบบ ให้พวกกูผิดคนเดียว
โหใครมาละอันนั้นอะ
เคย
จำคนแม่นจัดอะ <laughs> จำคนแม่นจัดอะ ถ้าโดนอะไรแล้วพิงจำจัดอะ
ไอ้เซิร์ก
ว่าไงลุงว่าไงครับลุง
ตัวมึงมีอิลูเทพปะ
มี
กูตีกูตีบวกเจ็ดขึ้นมาแบบว่า
เยอะจัด มีหกก้อนอ่ะ
กูมีอิลูกูมีกูตีบวกเจ็ดขึ้นมาแบบว่าไม่เสียไอ้เหี้ยอะไรเลยใช่ปะ
เอ้ยยากันเขาครับที่ไหนอะเป๊ป
บวกแปดติดบวกเก้าแตกไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงตีให้กูหน่อยเด
ไอ้เป๊ปไม่มียากันเล่นเลย
ตัวไหนมีตัวหลักหรือตัวอะไร
ได้ ตัวหลักตัวหลัก
น้องบอล
เออ
เอาไปดิ
บวกเก้าไฟหลอก
ผมซ่อมรถเลยพี่
อ้าวว่าแต่ทีซีไปไหนเนี่ยไหนลุงเรียกมายัง
ยังไม่ได้เรียกเลยมึงเรียกพี่โจมาดิ
ผมไม่มีโทรศัพท์อ่ะมีใครมีโทรศัพท์ผมเห็นเขายืนหมอมออยู่ตรงนู้นปะ
ผมโทรให้ผมโทรให้ผมโทรให้
เอากูเห็นเขาละเขายืนอยู่ตรงตู้ปลา
ต่อครับพี่โน พี่โนมาหน้าทีซีหน่อยครับพี่ เชิญหน้าทีซีครับพี่
อืม
เอ่อลุงเชิญครับพี่โน
ครับ
ไม่อันนี้น่าจะจบแล้วพี่
กันไม่ได้
อ่าไม่เจอครับหาไม่เจอที่เอ่อจากงานแล้วก็เลยเหมือนจะมายอมแพ้เลยครับ
ใช่ใช่มันหาไม่เจอพี่มันจับติดคุกกันหมดแล้ว
โอเคครับได้ครับได้ครับ เอ้ยเดี๋ยวลงสกอร์ ตามนี้เลยเอาสกอร์ตามนี้เลย
อ่าพี่โนครับผมขอถามเรื่องหนึ่งได้ไหมคือพอดีว่าทางแก๊งผมเนี่ยเขาแจ้งว่าว่าที่จริงแล้วอ่ะผมมาแข่งพรุ่งนี้แล้วทำไมทีซีถึงจัดให้ผมมาแข่งวันนี้เหรอครับขอขอเหตุผลได้ไหมอ่ะ
ครับ ก็เมื่อวานพออ่าโคอีเขาสละสิทธิ์นี่ก็ประกาศเลยประกาศสละสิทธิ์แล้วก็เตรียมตารางแล้วประกาศ
ไม่แต่ประกาศประกาศพี่ประกาศพวกผมไม่รู้กันเลยนะไอ้พวกไอ้เป๊ปอะไรอยู่ในเมืองกันหมดไอ้ตีอยู่ในเมืองกันหมดไม่มีใครรู้สักคนเลยนะพี่
ใช่แต่คือลง
เอาแล้วทำไมแก๊งอื่นเขารู้กันหมดอ่ะ
เอาจะรู้ไหมอะ
ไม่แล้วแล้วคือแต่ทีซีไม่ดิทีซีต้องสนใจพวกผมสิครับไม่ใช่ว่าแก๊งอื่นสิถูกต้องไหม
แก๊งไหนรู้ครับแก๊งไหนรู้แก๊งไหนรู้
เขาก็รู้กันหมดอ่ะ
ใครอะ
เอาตรงนี้ก่อนแต่เรื่องเรื่องรู้ไม่รู้เอาตรงนี้ก่อนนะพี่โนคือคือผมอยากรู้ว่าถ้าถ้าถ้าโคอีเนี่ยสละสิทธิ์ถูกต้องไหม
อ่า อืม
แล้วทำไมถึง บี บี ซี ถึงไม่ชนะบายแล้วก็การแข่งขันของพวกผมก็ยังอยู่คงวันเดิมอะครับถ้าถ้าเป็นเป็นการแข่งขันที่ official จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับรูปแบบ
เขาเขาปรับตารางใหม่เลยครับ
อ่ะแล้วแล้วจะปรับทำไมอะครับ
ก็คู่มันลดลดลงมาไง
ก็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 ไอ้นี่ไงก็โคอีก็ชนะไอ้
เอ้ยฝ่ายกิจกรรมมาคุยดิ ใครใครใครทำตารางกิจกรรมอ่ะ แดนแดนนี่มาคุยให้หน่อย
คู่มันลดลงก็ บี บี ซี ชนะบายไม่ได้เหรอ
ตอนแรกก็ไม่รู้อ่ะพวกผมไม่รู้เลยภาค
ไม่พวกมึงพวกมึงอยู่
ไม่รู้เลย
พวกมึงอยู่กันปะพวกมึงอยู่ในในในเมืองกันตลอดปะ
อยู่ตลอดครับ
รู้ตอนบ่ายลุง
มา
รู้ตอนบ่ายเหมือนกันครับ
ตั้งแต่เที่ยง ใช่ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ตอนบ่ายตอนแรกผมก็งงๆไอ้ว่าวันไหน
แบบนี้พูดไม่พูดจาพูดจาไม่สวยเลยอะไม่ไม่โอเคเลยพูดจาแบบ ไม่สวยเลย
ไม่เป็นไรลุงเราไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาตรงคือความจริงอ่ะเขาต้องทำให้ official
ไม่เว้ยเขาพูดจาไม่สวยเว้ยในเมื่อแบบเออเราไม่รู้แล้วมาพูดว่าอ่ะทำไมคนอื่นรู้อะพวกกูไม่รู้อะไอ้เหี้ยพูดพูดแบบนี้คือแบบ
กว่านี้ คือ
ให้พวกกูผิดคนเดียวเหรอวะไอ้เหี้ยในเมื่อแบบมึงเดินแล้วให้ใครมาบอกก็ได้หรือว่า ว่าวันนี้เรามีแข่งนะไอ้เหี้ยมัน มันยากเหรอวะ
มันต้องมีเอาจริงๆถ้าเอาให้ตรงๆคือมันต้องมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้เราแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวเลยเว้ยจริงนะ
ไอ้เหี้ยเราเราเราเป็นคนเราเป็นแก๊งหนึ่งนะเว้ยที่ที่ไม่ค่อยเข้าดิดิไอ้
แบบว่า
Discord กันอะอันเนี้ยตรงๆเลยนะ เราไม่รู้กันอยู่แล้วเว้ยใน Discord ยิ่งตัวกูนี้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย
เราเล่นในเมืองไงเราเล่นในเมือง
ผมผมเห็นประกาศเขาแล้วเขาประกาศเมื่อวานสี่ทุ่มใน Discord ผมเพิ่งเปิดไปเห็นตอนนี้เลยล่ะสี่ทุ่มเมื่อวานเราทำอะไรกันอยู่วะ
เขาประกาศใน Discord แล้วเขา
อันนึงไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้ก่อนไม่จริง ๆ แล้วอ่ะตามตามกฎกติกาแบบสากลน่ะ มันต้องมันต้องเป็นการแบบเราแข่งวันเดิมเว้ย แล้วก็ไอ้นี่ บี บี ซี ชนะบายแล้วก็เจอเรารอบรอบที่เขาลงวันไว้จริง ๆ แล้วอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นกติกา
วันนี้วันนี้คนเรามากี่คน วันนี้คน
เปลี่ยนกระทันหัน
มาเล่นกันกี่โมง
เรามากันสิบกว่าคนเองก็ไม่รู้เรื่องกันเลย
เปิดหัวมีสิบเก้าครับ
อะตอนอะตอนเปิดไฟเลยพี่เขาแบบมาหน้าบ้านเลยเวลาประมาณสองทุ่มแปดนาทีเขามาบ้านเลยเรามีแค่สิบเก้าคน
อ่า
แล้วกำลังยืนนับคนเลยเขามาใส่เลย ก็เลยไม่ได้ตั้งตัวกัน
ไม่มันมันเลือกกระทันหันแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะถ้าสมมติว่าคนที่ภาคคนที่ลุงเลือกเนี่ย ขอลาวันนี้พอดีล่ะ เราเสียผลประโยชน์นะเว้ยมันไม่ใช่เว้ยมันอยู่ๆลงโปรแกรมมาแล้วแล้วอยู่ๆมันจะมาเลื่อนกระทันหันโดยเวลาแค่กระชั้นชิดแบบนี้ถ้าถ้าถ้ามัน official จริงๆได้
ไม่ไม่ไม่มันมีนี่ด้วยมันมีของไอเชอรีฟด้วยตอนแรกอะที่มันบอกว่าวันที่สิบห้าใช่ไหมวันที่สิบห้าผมลานะกูบอกว่าแล้วมีคนบอกว่าวันที่สิบหกอ่ะวันที่หกไอเชอรีฟบอกว่ามาครับ
เออ
เออ
ใช่อันนี้คือพี่พี่ชาลิฟนี่ตัวหลักนะเพราะว่ารถรถประกอบแกอยู่เยอะแล้วแกให้เยอะมา
อ่าใช่ ไม่ก็นี่ไงมันถึงเป็นเหตุการณ์แบบนี้ไงที่จริงแล้วเราต้อง มันต้องไม่ใช่แบบนี้เว้ย
คือเซตรายชื่อผมเซตตอนแบบสิบนาทีสุดท้ายผมเซตรายชื่อเสร็จอะว่าเอาใครบ้างอะ
ไม่คือเอาจริงๆอ่ะมันคือกิจกรรมที่ collab กัน หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมถูกต้องไหมที่กูเข้าใจเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ใช่
มันต้อง official กว่านี้ไงแล้วคือมันต้องไม่มีความผิดพลาดอะไรที่มันผิดพลาดมันต้องลดให้ลดหลั่นให้น้อยที่สุดเว้ยไม่ใช่ว่างานด้นสดแบบนี้แล้วเนี่ยมาตรการรับมือกับพวกที่แก๊งที่หนี เล่นจนจนจบเวลายังไม่มีเลยที่จริงจบเที่ยงคืนนะเว้ย ไอ้ห้าทุ่มสิบห้านี่คืออุ้มไม่ได้ไอ้เหี้ยเขายังไม่มีมาตรการในการรับมือเลย กูมาถามเขาบอกไม่มีตามน้ำอย่างนั้นอะตามน้ำไป official ปะล่ะ official จัดเลยอะ
เป็นไรออน มาปะมาสามคนเลย
เมื่อวานนี้ผลโหวตจะได้ได้เล่นเป็นใบแล้วนะสองสองเมื่อวานนี้มีกูไอ้นี่เออไอ้เหี้ยคุยแม่งกวนตีนจัดไอ้สัตว์
แบร์มีกาแฟไหมแบร์ ครับ หนึ่งศูนย์สี่หกโอเคครับ
แต่เมื่อวานเขาได้มาถามเราปะมีการมาลงความเห็นว่าเราอยากเล่นเราพร้อมจะเลื่อนปะไม่มีด้วยโอ้โห
ถ้ามีผมต้องต้องรู้อ่ะ
มัดมือชก
ต้องมีใครรู้อ่ะ ผมมีอีกแก้วหนึ่งแบ่งกันคนละแก้ว
คือถ้าเล่นเป็นใบมันจบแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ดูจากสถานการณ์แล้ว
ไม่ถ้ามันเล่นเป็นใบอ่ะมันจบเลยไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้มันมีโคอีมาด้วยไอ้สัตว์ ฮกซุนมันก็เอออตามกันไปนั่นน่ะไอ้เหี้ยสามแก๊งอ่ะไอ้เหี้ย อย่างเสียบ เสียบชิบหาย
เป๊ปเป๊ปมานี่หน่อยทำไม วันนี้วันนี้เป๊ป
ครับพี่ พูดตรงนี้ก็ได้นะพี่
ไม่แล้วถ้าเองบอกว่าเองในแก๊งไม่รู้ทำไมเองไม่แย้งตั้งแต่ตอนที่พี่ให้ส่งรายชื่อ
ผมอะรู้ตอนเที่ยงเลยครับพี่รู้ตอนเที่ยงที่เข้ามาแล้วพี่พอพี่จะเตรียมรายชื่อใช่ไหมผมก็บอกว่า
ทำไมไม่บอกพี่ตอนนั้นนะ
พี่ก็น่าจะเห็นสถานการณ์จนผมส่งรายชื่อตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบเลยนะพี่ที่ผมส่งรายชื่อให้พี่อะเพราะว่ามันฉุกละหุกตรงนั้นมากๆเลยอะ
อ่ะแล้วทำไมไม่บอกพี่อะ
ถ้าผมบอกพี่ว่าเราต้องแข่งวันนี้แล้วพวกผมไม่รู้อันนี้พี่จะปรับเปลี่ยนไหมอะมันมันก็ปรับไม่ได้แล้วป่ะพี่นั่นมันคือ last minute แล้วนะพี่ แต่มันไม่มีใครมาถามความคิดเห็นพวกผมเลยนะว่าถ้าปรับเปลี่ยนมาเป็นวันนี้ตารางโอเคไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี feedback กลับมาเลยนะพี่
ไม่
ที่ผมส่งให้พี่
ไม่ไม่มันต้องพูดแบบนี้ คือ ที ซี เนี่ยได้แจ้งเราหรือเปล่าว่าเราสามารถขอร้องสิทธิ์ในการเลื่อนได้ไหมหรือว่ามีแบบ deadline คือต้องเล่นวันนี้เลยมีได้แจ้งทางฝั่งผมไหมครับคือถ้าพี่โนมาให้มันแบบนี้มันจะตอบพี่โนยังไงอ่ะ ก็ต้องเหมือนมันรับคำสั่งมาแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะพี่โนเนี่ยได้ได้ได้พูดถึงทางเลือกให้พวกผมได้เลือกไหมเมื่อตอนเที่ยงเนี่ย
เอ่ออย่างแรก เขาไม่ได้เพิ่งประกาศวันนี้ถูกไหมครับเรื่องเวลาก็คือประกาศตั้งแต่
สามทุ่มห้าสิบเมื่อวาน
ของอ่าประกาศตั้งแต่เมื่อวานซึ่งอันเนี้ย
ก็คือที่คือประกาศเพราะว่าผม บี บี ซี ใช่ไหม
ในเมือง
ใน
ใน
ใช่ไหม
ในเมืองแป๊บนึงนะเซิร์กในเมืองเนี่ยพวกผมคิดว่าพวกผมมาอยู่กันตลอดนะ แล้วทำไมพวกผมมันไม่รู้กันได้ไงอะในเมืองอะประกาศในเมืองอะ ประกาศกันกี่โมงอะครับ อันนี้ผมอยากทราบจริงๆเลยนะเพราะว่าผมจำได้ว่าในเมืองมันมีคนอยู่ตลอดอะ
แล้วพี่ได้ประกาศย้ำเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งไหมพี่หรือพี่ประกาศตอนตอนสามทุ่มห้าสิบรอบเดียวแล้วหายไปเลย
พี่จำได้ว่าเมื่อคืนพี่ประ
แล้วเขาได้เชิญใครไหมหมายถึงว่าเชิญมา
ขออนุญาตครับเอาเอาตูดมาพูดกับผมก็ได้ผมพูดผ่านผ่านต่อส่งต่อให้ก็ได้
มาพบไหม
ไม่มีนะพี่ ผมกับพี่แป๊บไม่ได้รับอะไรเลย
เฮ้ยเมื่อวานนี้มึงมึงได้ยินมึงเห็นเขาพิมพ์ปะไอ
ผมอยู่นะครับลุงแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่น่าเห็นนะครับลุง
ครับ
เอ้ยขอขอไอ้นี่หน่อยดิขอขอขอข้าวหน่อยดิไอ้ไอ้มาติน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ เรียกอะไรพี่
เลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หก
แต่เมื่อคืนอ่ะผมเห็น
เห็นว่า
ไอ้ที่มันประกาศเรียกโคอีมั้งน่า
ไม่แต่เขาถ้าสมมติว่าเขาจะทำให้ถูกต้องจริงเขาควรจะเรียกว่า
ใช่
บี บี ซี กับเรามาหน้าทีมาหน้าทีซีแล้วก็มามาคุยกันว่าดีลกันว่าจะเอายังไง ไม่ใช่ว่ามาประกาศแบบลอยแบบนี้เว้ยมันมันมันไม่ถูกต้องอันเนี้ยงานอบตหรือไงมันควรจะทำให้มันดีกว่านี้เว้ย
หนูทดลองทุกกิจกรรม by เจ เค นะจ๊ะ
คือไอ้รู้อ่ะอย่างที่ผมบอกว่าผมผมรู้ตอนเที่ยงตอนบ่าย แต่ผมไม่ทราบในจุดของ ที ซี ว่า ที ซี มี choice ให้ผมเลือกว่าปฏิเสธในการแข่งวันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมไม่ทราบสิทธิ์อะไรตรงนี้เลยนะเพราะไม่มีใครมาบอกจริง ๆ ไม่มีผมไม่ทราบสิทธิ์ในการว่าเลื่อนวันได้ไหมหรือเลื่อนเวลาได้ไหมเพราะว่าถ้าพี่โนเห็นอ่ะอย่าง last minute ที่ผมส่งให้พี่โนคือทุ่มห้าสิบกว่าใช่ไหมในรายชื่อที่ผมบอกพี่ว่าอ่าสักครู่นะพี่มันฉุกละหุกมากนั่นคือทุ่มห้าสิบกว่านะที่นั่นคือช้า น่าจะช้าที่สุดของทุกแก๊งที่ส่งรายชื่อถูกต้องไหมพี่ น่าอ่ะนั่นแหละนั่นหมายถึงว่าแก๊งผมอ่ะน่าจะเป็นแก๊งที่ส่งชื่อช้าช้าที่สุดเลยเพราะว่าผมเพิ่งทราบกันณวันนั้นซึ่งหลาย ๆ คนอ่ะยังไม่ทราบ ซึ่งถ้าเพื่อนบางคนอ่ะมันไม่ทราบพี่เข้าใจปะอ่าในรายชื่อ ยี่สิบห้า คนที่เราเลือกมาบางคน
รู้ไหม
ถ้าเขาไม่ได้เข้าเมืองมา
ไอเป๊ปทราบตอนนั้น รู้ไหมผมทราบตอนไหน ผมทราบตอนอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลกำลังนวดอยู่เลย เปิดสเปิด stream ดู ไอ้เซิร์กนั่งคิดในใจฮะกูตีกันเหรอ ประมาณสองทุ่มครึ่งมั้งตีกันเหรอ ตีกันเรื่องอะไรวะ
ผมก็อยู่กับพี่เป๊ปนะแต่
ผมก็รีบบึ้นกลับบ้านเลย รถก็ติดชิบหาย
พี่พี่พี่คุยกับทางนี้เขาเลยก็ได้ครับพี่ เขาบอกผมว่าเออเขาประกาศแล้วทั้งข้างนอกทั้งข้างในอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกไปว่าแล้วถ้าประกาศข้างนอกข้างในอย่างเงี้ยผมจะ
ไม่ข้างในข้างในประกาศจริงเหรอกี่โมงพี่
ประกาศครับประกาศประกาศ
กี่โมงกี่โมง
เขาประกาศจริงครับเขาบอก
ก็หลังสละสิทธิ์ประกาศ
กี่โมงครับ
จำไม่ได้ระบุเวลาที่ชัดไม่ได้ครับเพราะวัน
แม่พี่แม่พี่ประกาศว่าอะไรอะเมื่อวาน
ก็พอหลังหลังหลังจากคู่ที่ ทราบว่าโคอีอ่ะสละสิทธิ์แล้วอ่ะ อันนี้ก็เตรียมตารางแล้วก็ประกาศเลยพอเขาประกาศตรงนี้เสร็จก็ไปประกาศข้างนอกด้วยน่าจะประมาณสองทุ่ม
ประกาศว่าอะไรพี่ประกาศประกาศแนวว่าอะไรอะพี่
ผมผมไม่ได้ประกาศนู่นเจ้าหน้าที่เขาประกาศ
นั่นแหละประกาศแนวแบบไหนอะทำไมพวกผมไม่รู้กันเลยเป็นไปไม่ได้ที่พวกผมไม่รู้กันเลยอะ
feel ประมาณว่ามีการมีการปรับเปลี่ยนตารางใหม่ หลังจากที่โคอิสละสิทธิ์เมื่อวาน
อ่า
แล้วประกาศตรงนี้เสร็จก็ไปประกาศข้างนอกซ้ำด้วย แท็กหมดเลย ประชาชน
เพราะว่าตอนพี่บอกว่าผมมามีแข่งวันที่สิบหกพี่รู้ไหมว่าพวกผมอะคุยกันเฮ้ยใครว่างบ้างวันที่สิบห้าไอ้สิบหก ตอนแรกอะไอ้เชอริฟมันบอกว่าวันที่สิบห้าไม่ว่างแล้วอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็บอกว่าเราแข่งสิบหกโอเคเราเตรียมคนเรียบร้อยแล้วแบบนี้มัน จะเตรียมยังไงพี่ อย่างผมเนี่ยก็บางคนก็ติดต่อผมข้างนอกไม่ได้ด้วย
มีการแจ้งกันข้างนอกครับพี่ว่าผมเวลาแจ้งแจ้งอะไรกันแบบเนี้ยแค่คนเข้ามาในเมืองแล้วเซตบ่ายมันก็มีไม่เยอะอะพี่ที่เข้ามาก็ทราบกันแค่เซตบ่ายอะบางคนที่อยู่ในรายชื่อที่เราคัดไว้เขาก็เพิ่งเข้ามาตอนทุ่มกว่าพี่ ซึ่งมันเป็นเวลาปกติของพวกผมอะ
อ่างั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะเรียกทุกคนมาเลย ทุกครั้งเวลาผมจะทำอะไร
ควรครับ
จริงๆมันต้องความแบบว่าการประชาสัมพันธ์มันต้องดีกว่านี้พี่โนอันนี้มันตกหล่นจัดเลยผมว่าการประกาศเนี่ยมันก็ดีนะแต่แต่ถามว่าสารเนี่ยได้ถึงมือผู้รับเปล่าพี่โนไม่ได้ไม่รู้เลยว่าสารมันได้ถึงหรือเปล่าอ่ะ แค่พี่โนก็บอกแค่ว่าผมประกาศไปแล้วอ่ะ
นะพี่โนอยู่ในแก๊งผมมาก่อนอ่ะพี่พี่โนเคยเข้า Discord อะไรบ้างไหมครับรู้ไหมว่าผมเคยเข้า Discord อะไรกันไปดูบ้างไหมพี่โนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มี
ก็ใช่ไงไม่มีอยู่แล้วพวกผมคุยกันในเกมตลอดมีอะไรก็ต้องในเกมตลอดผมไม่เคยไปข้างนอกด้วยซ้ำพี่
พอนี่คิดว่าเออพอประกาศใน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 ดิสประเทศแล้วในประกาศของ ที ซี คิดว่าทุกคนก็น่าต้องเห็น เพราะทุกครั้งเวลาประกาศก็จะประกาศข้างในเสร็จแล้วก็จะประกาศในประกาศของ
แล้วแล้วแล้วอันเนี้ยครับแล้ว
ที ซี ทุกทุกครั้งเวลาปรับเปลี่ยนหรือทำอะไร กระทันหัน
คือไอ้ไอ้ปรับตารางเนี่ยคือปรับหลังจากคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าใช่ไหมครับพี่โนผมเข้าใจถูกต้องไหม
อ่า ตอนโคอีสละสิทธิ์ครับ
ก็ก็คือคุยกันแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วก็พอโคอีมายื่นสละสิทธิ์แล้วก็เลยปรับตารางใหม่
ใช่
ให้ให้ใหม่
ใช่ ใช่จากห้าเหลือสาม จากห้าวัน
ไม่ในเมื่อในเมื่อ
จากเดิมจากสิบห้าถึงสิบเก้า
เขาสละสิทธิ์พี่เมื่อวานเนี้ยเราคุยกัน
พากิ้ง
ห้าแก๊งถูกต้องป่ะแล้วมันมีผลที่ที่มันเปลี่ยนตามโคอิด้วยนะพี่จริงๆแล้วอ่ะพี่ต้องเรียกคนมามามาเอาผลใหม่สิว่าเราจะเป็นแนวทางไหน พี่พี่ดูการเล่นแบบนี้ดิพี่อ่ะสมมติผมนำอยู่สองเคสเงี้ยผมให้ทุกคนหายไปหมดเลยเงี้ยมันจะสนุกอะไรอะ
เพราะว่ามันเล่นไปแล้วแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันถ้ามาปรับกลางทางนี่มัน
เขาใช่เพราะว่ามันมันเล่นเอาชนะอยู่แล้วพี่อันเนี้ยเข้าใจได้รูปแบบการเล่นไง
มัน
แต่แบบเนี้ยมันจะได้วัดกันจริงๆหรอพี่จะไม่ขายหน้าหรอสมมติถ้าพี่เอาคนไปเจอกันหนึ่งจุดศูนย์น่ะ แล้วพี่ไม่ขายหน้าหรอสมมติยกตัวอย่างเล่นกันแบบเนี้ย พี่ต้องเอาคนที่วัดกันไฟท์จริงๆจบกันจริงๆไปเจอพวกนั้นอยู่แล้วนี่ อันนี้เป็นตัวแทนของประเทศหลักนะพี่
ครับทราบทราบครับอันนี้อันนี้ความผิดเต็มๆเลยที่ไม่ได้ระบุในในในส่วนข้อนี้ที่ว่าห้ามหลบปกติ อันเนี้ยพี่พลาด นี่ตัวพี่เองเลย เพราะปกติพี่จะต้องจะต้องระบุในทุกครั้ง
ส่วน บีบีซีเขาผมบอกว่าเขาเขาเล่นได้ดีอยู่แล้วพี่เขาเล่นเขาเล่นดีอยู่แล้วอ่ะเขาเล่นดีอยู่แล้วอันนี้โทษเขาไม่ได้
คำนึงแต่ข้อใหญ่แต่ไอข้อเนี้ย ไม่ อืม
มันเขาเล่นถูกอยู่แล้ว
เนี่ยพี่พลาดเพราะพี่เป็นคนประกาศเองไอไอไอของวันเนี้ยทั้งวันเลย
ผมมองว่าถ้าจะเอาเป็น official จริงๆอ่ะพี่ยังไงพี่ก็ต้องยึดตารางเดิมอ่ะแล้วก็ปรับให้ บี บี ซี ชนะ แล้วก็ให้มัน คือการแข่งขันมันต้องโปรแกรมเดิมอ่ะเอาจริงๆนะคือมันไม่สามารถผมไม่เคยเห็นการแข่งขันแข่งขันไหนที่มาเปลี่ยนตารางกลางคันอ่ะ ตั้งแต่ผมเคยแข่งมา ที่นี่ที่แรกอ่ะ มันต้องมีแผนรับมือในกรณีแบบเนี้ยพี่โนไม่ใช่ว่าตัวผู้แข่งขันเองต้องปรับปรับเปลี่ยนตามที่พี่โน อยากจะให้เปลี่ยนภายในหนึ่งวันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อะพี่โนผมพูดเลย เป็นไปได้ยากมากอ่ะ ไงก็ผมขอร้องให้ มี ความคิดที่ถี่ถ้วนมากกว่านี้แล้วกันนะรอบหน้าเพราะว่า
ได้อันนี้อันนี้อันนี้ความผิดพี่
เพราะว่าพี่ต้องเข้าใจด้วยว่างานเนี้ยมันถ้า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 ดูกันจริงๆอ่ะมันไม่ได้งานเล็กๆเล็กๆน้อยๆเลยนะพี่มันจะ
งานใหญ่พี่
และอย่าง
เผาไม่ได้นะ
เพราะว่าอันนี้ต้องเรียนตามตรงเลยเพราะว่าเรื่องประสบการณ์ในการจัดอันเนี้ยพี่ไม่มีไม่มีประสบการณ์
ก็ต้องก็ทำการบ้านให้เยอะๆก่อนอ่ะทำการบ้านให้เยอะๆก่อนพี่
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่โทษใครเลย
ก็ลงความเห็นกันแบบจริงๆจังๆให้มัน official ก่อนเนี้ย นี่ว่าผมพูดตรงงานเผาจัดอ่ะ
เพราะว่าในตาราง บี บี ซี เล่นวันนี้ใช่ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะเขาก็ต้องพร้อมกับพวกผมอยู่แล้วดิเพราะผมเล่นวันที่สิบหกเขาเล่นวันนี้
ใช่พร้อมกว่าอยู่แล้วลุงเขาเล่นไวใส่เราด้วยคือเขาพร้อมจัดเลยไงเขาเตรียมเขาเตรียมความพร้อมมาแบบ ของเราอ่ะลุงรู้เลยเปล่าของเราอ่ะถุงห่อศพยังไม่ได้แจกเลยสี่ร้อยสี่ร้อยถุงอยู่ในคนเดียวอ่ะ ดูความพร้อมพวกผมดิ บางคนเข้ามายังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วอย่างนี้จะเอาไงครับพวกผมเนี่ยเสียเต็มเต็มเลยก็แก้อะไรไม่ด้วยไม่ได้ด้วย
แกไม่ได้นะลุงก็รอแข่งพรุ่งนี้อีกรอบนึงก็ให้เขาทำให้มันดีขึ้นกว่านี้
อ่ะอ่ะ
เรียก บี บี ซี มันเลยก็ได้มั้งครับพี่โนมันมันจบแล้ว มันยังตีกันอยู่เลยนะ ไอ้เหี้ย
ติดต้นเหรอพี่
อ่าฮะ
นาทีสี่พี่
เออ ได้เลยทักเลย
เดี๋ยวกูทะเลาะกับสามห้าต่อไอสัตว์แป๊บหนึ่งไอพิงค์อยู่ไหนวะมึงเรียกพิงค์มาดิพิงค์พิงค์อยู่ไหนอะ
กำลังไปดิ
ไอพิงค์สามห้ากูเป็นไงลองพูดมาดิพิงค์ฮัลโหลดีปะพิงค์
กระบาล ก็ยังไม่ได้ลองอุ้มอ่ะก็พอขับได้แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่คัน เอฟ สิบห้า มันแรงกว่าเยอะเลย
พี่พี่ลองไปไอ้นี่ดิลองรถของไอ้นครบาลอะของหัวหน้าแก๊งมาเลยพี่สามร้อยเจ็ดสิบอะ
ทำไม ใช่เหรอ
แรงอะพี่เป็นมัดแตงอะมัดแตงสี
พี่เซิร์ฟพี่ชายผม
รถไม่สะบัดเลี้ยวดีเบรกเบรกก็ปานกลาง
เหลือเต้
แต่มันแต่มันก็มีช็อตพุ่งอยู่นะสามสามแปด
เลยอะพี่
มึงลองเหินดูก่อนแล้วลองพลิกรถดูก่อนไอสัตว์รถกูพลิกไม่ได้อ่ะ
หวาน
เอากุญแจรถมาให้กูด้วยพิงค์สามห้า
ก็เปล่าแหละ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
นัมเบอร์
หนึ่ง ด้านในแค่ในช่องด้านในแค่ในแต่จะในนั้นจะได้ได้ฟัง
เจ๊ไปไหนอ่ะ
จะได้ทำมันไปเนื้อได้โย โยโย Say, say, say I need to play this and I need attention I need a friendly better. I need a friendly shot I need a friendly man โยโยโอโอโอ ดาลิกรา ร้องเพลงเพราะแท้ อ้างเลยเราเป็นเองเราอ้างเลยเราใจเรา
ธนาคาร
อันนี้ก็คือทั้งทั้งสองแก๊งคือไม่ไม่ตีแล้วใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้มีใครอุ้มอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่นั่น
ธนาคารล่างนะ
เห็นไหมลุงพูดยุบแก๊งโควิดมายุบเลย <laughs> มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ดีไหม
ไม่นะพี่
อันนี้
ตอนตอนนี้ก็บี
เรือล่างอะนะ
บี ซี สิบสอง เจ เค
พี่มางัดร้านยี่สิบกว่าคนนะพี่
เรามีตีกับใครไปที่ธนาคาร
ไปดู
ที่เล่นได้มันมี
ที่งัดป่ะมีที่งัดป่ะ
มีโคโคอีฮกซุนเลลิเปอร์บีบีซีเราห้าแก๊ง
ที่ธนาคารล่างไม่มีคนกำลังจะไปเอาที่งัด
โอเค มีติดปัญหาส่วนไหนไหมครับอันนี้อยากให้พูดพูดมาได้เลยครับ
ไม่มีแล้วครับ ที ซี ทำดีมากครับ ภูมิใจใน ที ซี วันนี้แหละ
ฝั่ง บี บี ซี มีไหมครับ
มีครับไม่มี
โอเคเอ่อกระสุนนี้จะรับเลยไหมครับ
พี่เป๊ปรับเลยพี่ชาย
รับเลยครับ
ได้กี่แม็กครับ
ห้าสิบแม็กวะ
ห้าสิบ
วันละห้าสิบแม็กครับ
เขาฟังก็น้อยใจแหละ คนมันฟังมันคิดได้ โอ้ยผมก็เป็นเหมือนกัน ผมก็เป็นเหมือนกัน
โอเคแต่วันนี้มัน
ผมห้ามพูด เขาพูดได้คนเดียวเหรอ
ถือว่าเคลียร์เลยนะครับกิจกรรมวันนี้
ยังด่าพวกผมข้างนอกอยู่เลยไอ้เหี้ยอย่าให้ซีเว้า
บี บี ซี ชนะนะครับด้วยคะแนนการอุ้ม สิบสองต่อหก
เหี้ยน้อยใจเป็นคนเดียวไง สัตว์
เอาตัวแทนรับรับอ่ากระสุนในที่เจ้าหน้าที่เลยครับ
อย่าให้เหลาเดี๋ยวแหลมไปสัตว์
ตรงไหนครับเดนนี่
นี่เลยครับ
เหลามา กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เรื่องหรอก
กระสุนแม็กลัดโลนึง
กูไม่รู้เรื่อง กูก็ไม่รู้เรื่องหรอก จะเล่าอะไรล่ะไอ้เหี้ย
โอเค วันนี้ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็แยกย้ายได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับครับผม กูจะพูดอะไรวะ กูลืมวะไอตีอยู่ไหนไอตีอะไอตีอยู่ไหนวะไอตีอยู่อะไรวะ
แล้วครับ
ธนาคารครับลุงพี่พี่ติไปงัดธนาคาร
ไอตีอยู่วอไหนอะตีตีอยู่วอไหนอะ
วอวอนวันนี้ก็ไม่พี่ตีน่าจะไม่มีวอลครับ ลงไปงัด ไม่มีวอล
อ๋อเหรอป่ะป่ะป่ะ